อีก 48 ชั่วโมงเท่านั้น ฝนชุดต่อไปแรงถึงเหนือ อีสานตอนบนก็จะได้ฝน ฝนแรง 10-13 พฤศจิกายนนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศในช่วงเย็น วันพุธที่ 8 พฤศจิกายน ซึ่งในคืนนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนอง ฝนตกหนัก ฝนตกหนักมาก การเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน รับฝนชุดต่อไปในช่วงวันที่ 10 ถึง 13 พฤศจิกายน และลมหนาว 2 ระลอกติดนะครับ ที่จะแผ่ลงมาปกคลุม เป็นการแผ่ลงมาปกคลุมและแผ่เสริม ดังนั้นก็จะเตรียมตัวในด้านของการเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการ ในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ในช่วงนี้ 8-9 พฤศจิกายนประเทศไทยทางตอนบน ทางภาคเหนือ อีสานกลางตะวันออกกรุงเทพมหานครปริมณฑลและภาคใต้ ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองกันเข้ามานะครับ แต่ส่วนใหญ่พื้นที่ฝนที่ตกก็จะเน้นฝั่งล่างนะครับ ทางภาคเหนือตอนล่างภาคกลางทางตอนล่างกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออก รวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานทางตอนล่างนะครับ และภาคใต้และหลังจากวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ คือวันที่ 10 ถึง 13 พฤศจิกายน ในด้านของแนวปะทะอากาศ จากลมหนาวบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่จะแผ่ลงมาระลอกใหม่นะครับ จะนำฝนเข้ามาก่อนในช่วงแรก จะมีในด้านของพายุฝนฟ้าคะนองเข้ามานะครับ จากที่เคยตกบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนล่าง ก็จะตกเพิ่มมากขึ้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานทางตอนบนนะครับ ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้และนะครับมวลอากาศเย็นระลอกแรกที่จะแผ่ลงมาปกคลุมคือ 13 จนถึง 14 พฤศจิกายน หลังจากนั้นนะครับ 15-16 พฤศจิกายนมวลเย็นถอย แต่ยังคงปกคลุมบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนนะครับ ยังมีอากาศเย็นอย่างต่อเนื่อง หลังจากนั้น 17 พฤศจิกายนเป็นต้นไปมวลอากาศเย็นระลอกใหม่จะแผ่เสริมนะครับในด้านของการแผ่เสริมอุณหภูมิก็จะลดลงอย่างต่อเนื่องอีก และเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ และปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนหลังจาก 13 พฤศจิกายนเป็นต้นไปนะครับ คือ 14-17 พฤศจิกายน ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนก็จะลดลง และเตรียมประกาศเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับในด้านของฝนที่ตกในช่วงนี้นะครับ หลายพื้นที่เริ่มโอดครวญกันแล้วว่า ในด้านของพืชผลทางการเกษตรเกิดความเสียหาย นาข้าวของชาวบ้านล้มระเนระนาดเลยนะครับในช่วงนี้ เพราะในด้านของฝนที่มานอกจากฝนแล้วนะครับ ลมกระโชกแรงก็เป็นปัจจัยหลักเลยนะครับในช่วงนี้ที่ทำให้พืชผลทางการเกษตรเสียหาย รวมถึงนะครับปริมาณฝนที่ตกบางพื้นที่ก็ตกหนักจนถึงหนักมาก จนทำให้นาข้าวของชาวบ้านจมน้ำนะครับ หลังจากที่มีการระบายน้ำออกจากต้นข้าวเตรียมที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตฝนก็ดันตกลงมาอีกนะครับทำให้ข้าวจมน้ำอีกรอบบางพื้นที่ก็ตก2รอบ3รอบก็มีนะครับอย่างเช่นที่บ้านของแอดมินตกดีมากเลยนะครับในช่วงนี้ตกแทบจะทุกวันเลยนะครับในบางวันที่ไม่ตกก็ตกพื้นที่รอบข้างนะครับไม่ถึง1กิโลเมตรก็ตกยังกับฝนในช่วงเดือนกันยายนตุลาคมเลยนะครับตกชุกมากเลยนะครับบริเวณพื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบ่อยครั้งเหมือนบ้านของแอดมินอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับซึ่งในวันนี้ก็ต้องเฝ้าระมัดระวังในเรื่องของฝนฟ้าคะนองที่จะเริ่มเข้ามานะครับในวันนี้ฝนจะเริ่มจากอีสานก่อนนะครับจากบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนกลางตอนล่างก็มาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคเหนือก็จะมีฝนประปรายบางพื้นที่นะครับ ลักษณะของฝนจะมีการกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับและจะมีฝนตกหนักเข้ามาบางพื้นที่ซึ่งฝนตกหนักโดยส่วนใหญ่นะครับโดยส่วนใหญ่จะเน้นภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้แต่ส่วนน้อยก็มีนะครับบริเวณพื้นที่ภาคอีสานก็จะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ด้วยแต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฝนเล็กน้อยถึงปานกลางซึ่งปริมาณการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะอยู่ที่ 30 จนถึง 60% ของพื้นที่นะครับ 30% ที่ภาคเหนือภาคอีสาน 40% ที่ภาคกลาง 60% ที่กรุงเทพมหานครปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้นะครับเตรียมตัวรับมือฝนกันนะครับในวันนี้ ฝนจะเป็นเช่นไรกันบ้างในคืนนี้เดี๋ยวเราจะมาฟังพยากรณ์อากาศในคืนนี้กันนะครับเดี๋ยวแอดมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนนะครับจะเริ่มจากเวลาประมาณ 18 นาฬิกากลุ่มฝนส่วนใหญ่นะครับจะเน้นบริเวณพื้นที่อำนาจเจริญ 2.6 มิลลิเมตร อุบลราชธานี 3.4 มิลลิเมตรศรีสะเกษ 4.2 เดชอุดม 3.7 ขุขันธ์ 1.3 กันทะลัก 4 ฉะเชิงเทรา 4 คลองตะเกรา 2.4 ชลบุรี 2.4 สอยดาว 0.9 บางสะพานน้อย 8 สุราษฎร์ธานี 4.7 ตรัง 0.8 หาดใหญ่ 2 และยะลา 2.8 20 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่101 5.3 มิลลิเมตรเสลภูมิ 5.2 บ้านแดง 4.4 โพนทอง 4 ทรายมูล 9.9 ฝนตกหนัก ป่าติ้ว 5.1 ยโสธร 7.8 อำนาจเจริญ 3 คำเขื่อนแก้ว 5.2 22 นาฬิกามาเร็วเปลี่ยน กลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ นครราชสีมา 5 โชคชัย 5.4 บ้านบุ 7.5 นางรอง 4.7 คอนบุรี 2.5 บ้านกุดโบด 2.9 บ้านตะกบ 4.5 บุรีรัมย์ 3.1 คูเมือง 2.5 พิมาย 2.9 ต่อไปแอดมินจะพาไปดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในคืนนี้ถึงพรุ่งนี้ 8-9 พฤศจิกายน 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือในวันนี้ถึงพรุ่งนี้จะมีหมอกในตอนเช้า จะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30 บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำปาง ตาก สุโขทัย พิจิตร และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศา และสูงสุด 33-36 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีฝนตกฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝน 30% ของพื้นที่ เน้นบริเวณพื้นที่ จังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศา และสูงสุด 33-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง จะมีฝนร้อยละ 40 ตกหนักบางแห่งบริเวณกาญจนบุรี ราชบุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่งบริเวณฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 32-34 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล จะมีฝนร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 24-25 องศา และสูงสุด 33-35 องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่ง บริเวณสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ลมตะวันออกความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนองร้อยละ 60 ตกหนักบางแห่ง บริเวณกระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 23-24 องศา และสูงสุด 33-35 องศา ลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ